ในหนึ่งวันมีคนกี่คนรักกันรักก่อตัวก่อร่างเป็นความสัมพันธ์
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีเมาส์จากค่าย Epic Gear นะครับผม ชื่อว่า Epic Gear MeduZa นั่นเองครับผม ก็คือธีมของเขานี่จะเป็นสีส้มดำอยู่แล้วนะครับผมจากที่เคยรีวิวไปไม่ว่าจะเป็น bungee หรือ mousepad นะครับผมนี่กล่องนี้จะเป็นกล่องกระดาษธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษมากนะฮะโอเค นี่คือพระเอกของเราประมาณนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาดูดีทีเดียวนะครับผม ให้ดูด้านข้างก็เป็นโหมด zoom in ไปเลยแล้วกันนะฮะด้านขวา ด้านบนนะครับโอเค แล้วก็ที่สำคัญของเมาส์ตัวนี้คือด้านล่างของมันนั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่านะครับมีเซ็นเซอร์สองแบบนั่นเอง ก็คือทางด้านซ้ายเนี่ยเขาจะเป็น optical ทางด้านขวาจะเป็นเลเซอร์นะครับผม โดยการเปิดปุ่ม เปิดปิดปุ่มที่ทางด้านนี้นะครับ ด้านล่าง
อ๋อเลื่อนซ้ายแล้วไฟจะขึ้นอืม
ใช่คือแบบเป็น stand in เลยครับ แบบกดปุ๊บติดปั๊บเปลี่ยนปั๊บนะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมมาอธิบายในส่วนปุ่มอื่นๆนั่นเอง ก็คือปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม back forward ธรรมดานะครับผม อันนี้คือปุ่มปิ่มปุ่ม
ปิม
<laughs> ปุ่มเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับผมแหมรีบไปหน่อย พอเรากดเนี่ย มันก็จะมีไฟตรงนี้ที่แสดงสถานะว่าเราใช้โปรไฟล์ไหนอยู่นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปตั้งกันในตัวโปรแกรมเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าโปรแกรมเขาเจ๋งแค่ไหน ตรงนี้นี่จะเป็นปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ นะครับผม จะมีไฟที่แสดงสถานะ ดี พี ไอ ตรงนี้บอกไว้ชัดเจน มีทั้งหมดสี่ state นะครับผม สี่ state โอเคทางนี้จะเป็นโลโก้ Epic Gear แล้วก็มีรุ่น Medusa อย่างชัดเจนนะครับ โอเค สายเขา สายเขาจะเป็นสายถักนะครับผม สายถัก สีส้มตัดด้วยสีดำนะครับ ให้ดู connector กันนิดนึง นี่ครับ connector เขาจะเป็น Gold Plate นะครับผม Gold Plate ยู เอส บี มีโลโก้ของ อี จี ชัดเจนนะครับผม
อี จี นี่ Evil Genius เหรอ
เอาไม่ใช่ <laughs> เป็นตัวย่อที่ค่อนข้างฮิตนะครับ อี จี โอเค ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของอธิบายรายละเอียดคร่าวๆครับผมเขาบอกว่า อ่า ตัวนี้เนี่ยจะมี ดี พี ไอ สูงสุดที่ หกพันสามสิบ ดี พี ไอ นะครับผม แล้วก็เขาแยกนะครับผมว่าเป็นในโหมดของ Optical เนี่ยเขาจะมี State ดี พี ไอ ให้ปรับถึง สี่ ระดับนั่นคือ สี่ร้อย ดี พี ไอ แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อย นั่นเองนะครับผม แต่ว่ามาในส่วนของเลเซอร์เนี่ยเขาจะปรับเป็น State นะครับผม คือ State เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ อ่าสามร้อย ประมาณ สามร้อยหกสิบ สี่ร้อยห้าสิบ แปดร้อยสิบ เก้าร้อย อะไรมานี้นะครับผมซึ่งโดย default ของเขาเนี่ยเขาจะตั้งมาที่ แปดร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ สามพันหกร้อย แล้วก็ หกพันสามสิบ นะครับผม โดยในส่วนที่ถ้าปรับให้เป็นอยู่ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางก็คือ เอช ดี เอส ที ของเขาเนี่ยครับผม เราจะเลือกให้ปรับให้เป็นตรงกลางได้คือให้เขา เลือกเองคือเป็นไฮบริดนะครับผมเป็นไฮบริด ก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สี่พันแปดร้อย อันนี้คือ ดี พี ไอ ที่เป็น default ของเขานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของโปรแกรมการตั้งค่าเขาก่อนดีกว่าว่า driver เขาเจ๋งแค่ไหนนะครับผม มันจะอลังการแค่ไหนอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ไว้ที่ช่วงต้นคลิปนะครับผมนี่มาดูกันว่าเราเปิดใช้งานปึ๊บ นี่ครับ ยิ่งกว่าการเข้าเกมนะครับเนี่ย เสียงเขาก็จะมีไว้หมด เป็นโลโก้ Epic Gear สมมติถ้าเกิดใครจะเข้ามาปรับบ่อยๆเนี่ยทางด้านขวาล่างเขาจะมีปุ่ม skip คือปุ่มข้าม ก็คือจะข้ามเข้ามาที่หน้าตาตัวนี้เลยนะครับผม เวลาเราเลือกโหมดต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าล้ำนะครับผม <laughs> ล้ำจริง ก็ feeling แบบนี้เนี่ยผมนึกถึงเกม StarCraft ครับผม คือเกมที่เป็นสมัยที่เขา เป็นล้ำๆยุคหน่อย โอเค ก็ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นหน้า Main Control นะครับผม Main Control เนี่ยจะมีในส่วนของการปรับ Button Assignment เช่นถ้าเกิดผมอยากจะปรับให้ปุ่ม ดี พี ไอ เป็นปุ่มอื่นก็สามารถปรับได้เลยนะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นปุ่มอื่นๆของเมาส์ตามปกติหรือว่า macro หรือว่า Scroll up Scroll down ดี พี ไอ up ดี พี ไอ down นั่นเองนะครับผม เราสามารถปรับได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของสีโปรไฟล์ที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับผมว่า Scroll Mouse เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีไปตาม สีที่เราตั้งไว้ตรงนี้ ถ้าเราเปิดใช้งานโปรไฟล์ที่หนึ่งก็จะเป็นไฟสีแดงโอเคนะครับผมตัวนี้โอเคเข้าใจกันดีแล้วทางทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น Mouse Sensor Mode Select ก็คือ เราปรับค่าไว้รอได้เลยว่าถ้าเกิดเราเปิดใช้โหมด Optical เนี่ย ดี พี ไอ ก็จะเป็น state นี้ state นี้ state นี้นะครับผม ถ้าเป็น เอช ดี เอส ที นะครับผมก็จะเป็น state นี้ state นี้ state นี้ สุดท้ายด้วยเลเซอร์นะครับผม เลเซอร์เนี่ยเขาจะแปลกจากอ่าเซนเซอร์อย่างอื่นตรงตรงที่ว่าเขาสามารถปรับแกน X แกน Y แยกได้นะครับผม แต่ว่า ดี พี ไอ เนี่ยเขาก็จะมีล็อก state ไว้ เราไม่สามารถที่จะไปเกาะ ดี พี ไอ ตามที่เราต้องการได้นะครับผม แต่ปรับแยกได้อิสระนะครับ อยากให้แกน X ช้า อยากให้แกน Y เร็ว หรือว่าอยากให้เท่ากันก็ปรับให้เท่ากันนะครับ ต่อด้วยหน้าของ Performance นะครับผม ทางด้านซ้ายนี่จะเป็น ยู เอส บี Report Rate หรือว่า Polling Rate ที่เราเข้าใจกันดีนะครับผม มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็พันนะครับผม ปกติผมใช้ที่ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์อยู่แล้ว แล้วก็ความเร็วของ Scroll Speed Double Click Point Acceleration นะครับผม แล้วก็ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี Power Save Mode ก็คือเขาสามารถให้เราเปิดไว้ตลอด หรือว่าเปิดแบบ อ่า มีการกระพริบ หรือว่าให้ปิดหลังจากที่ใช้งานไป หกสิบ วิแล้วเราปล่อยเมาส์ idle เนี่ย มันไอเมาส์มันก็จะดับไปเอง ซึ่งเป็นการประหยัดพลังงานอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมบอกไว้ว่าเป็น lift off distance setting ก็คือสามารถปรับได้เฉพาะ laser และ เอช ดี เอส ที เท่านั้นนะครับผม ซึ่งสามารถที่จะปรับตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง สิบ นะครับ ก็ตามที่ความต้องการ แต่ว่า default ของเขาเนี่ยคือ สี่ นะครับผม Angle Snapping เนี่ยเขาจะระบุไว้เลยว่าเป็น Laser Mode Only นะครับผม โอเค ต่อด้วย Macro Macro เขาจะเป็นเป็นการใช้งานที่ง่ายๆนะครับผมก็คือ new macro ขึ้นมาเลย แล้วก็กดบันทึกลงไปเลยครับ Record ป๊าบ อยากกดไลค์ครับป๊าบลงไปทุกอย่าง คือ delay เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะปล่อย กดอันนี้หนึ่งวิปล่อยอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็หยุด แค่นี้ก็จะเป็น macro ที่เราตั้งขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกใส่ในปุ่ม ให้เป็น macro หนึ่งป๊าบ จบการใช้ macro นะครับผม ไม่ชอบหรือว่าอยากเปลี่ยนใหม่ก็ลบได้ <coughs> สุดท้ายนี่จะเป็นในส่วนของ Support นะครับผม Support ตัวซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ Official Site เขาก็จะลิงก์ไปที่ตัวพอเรากดปุ๊บ มันจะเข้าเว็บให้เลย ว่าตอนนี้เนี่ยเฟิร์มแวร์ของ Meduza เนี่ยถึงเวอร์ชันไหนแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็อัปเดตเป็นตัวล่าสุดอยู่แล้วนะครับ เว็บเขาค่อนข้างหน้าตาสวยงามเลยทีเดียว โอเคครับผมจบในส่วนของ Driver กันเพียงเท่านี้ครับ มาดูในส่วนของการใช้งานจริงของเจ้า Epic Gear MeduZa ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วยการเปิดใช้โหมด เอช ดี เอส เอส ดี เอช ดี เอส ที นะครับผมแหมชื่อนี่เป็นตัว S กับตัว H ติดติดกันนี่ก็คนไทยอ่านออกเสียงลำบากนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นโหมดที่ผมให้ตัวเมาส์เนี่ยเป็นตัวตัดสินใจเลือกเองว่าเขาจะเปิดตัวเซนเซอร์แบบไหนนะครับผม ซึ่งเซนเซอร์ที่เขาเปิดใช้งานตอนนี้เป็น Optical ซึ่งเหมาะกับตัวพื้นผิวของเจ้า Hybrid Pad ตัวนี้นะครับผมสำหรับความรู้สึกที่ผมเปิดใช้งาน Optical เนี่ย ก็จะมีจุดจุดที่สังเกตได้ง่ายจะเป็นจุดที่เขาอ่านอ่านระยะของพื้นเนี่ยขึ้นมานิดนึงนี่คือผมยกเมาส์ขึ้นมาแล้วนะครับผมระยะประมาณนิ้วถึงครึ่งนิ้วประมาณนี้ครับผม ก็คือยังแบบเวลาเวลาสะบัด มันก็จะมีต่อไปอีกนิดนึงนะครับผม ซึ่งแก้ด้วยการสะบัดและยกขึ้นสูงๆนะครับผมสะบัดแล้วเหินเมาส์เขาเรียกว่ายกเมาส์ขึ้นสูงๆนะครับผมเดี๋ยวดูการยิงเล็กน้อยคือ Optical เนี่ยเรียกได้ว่าคุมได้ง่ายๆเลยนะครับผม เพราะว่าเซ็นเซอร์เขาค่อนข้างดี อ่า ส่วน ดี พี ไอ แล้วก็ setting ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือ Optical จะเป็น สี่ร้อย แล้วก็อยู่ที่ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับผม rate ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ นี่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนไปต่อด้วย Optical ล้วนเลยนะครับผมก็คือเราปรับให้เป็น Optical เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวระบบ เอช ดี เอส ที นะครับ ก็ยังเป็นความรู้สึกเดียวกันอยู่เพราะว่า อยู่ในส่วนที่เป็น Optical นะครับผม ลองเอามาเทียบในการหันซ้ายหันขวาเนี่ย เป้าอยู่ในระดับเดิมตลอดนะครับผม โอเค ก็ไม่มีหลอนนะครับหันทางไหนหยุดทางนั้น control ได้ดีโอเคต่อด้วยโหมดเลเซอร์ครับผมพอเราปรับโหมดเลเซอร์เนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าแสงจะหายไปเลยซึ่งเลเซอร์เนี่ยเขาจะไม่มีแสงออกมาให้เห็นอยู่แล้วนะครับผม โอเคนี่ครับเลเซอร์ เลเซอร์เนี่ย state ที่ผมปรับไว้เนี่ยจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ดี พี ไอ นะครับผมแล้วก็ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์เช่นเดิมนะครับ โดยเลเซอร์เนี่ยเมาส์เขาก็ได้บอกไว้ในตัว info อยู่แล้วนะครับว่า ถ้าใช้ในโหมดเลเซอร์เนี่ยจะมีอัตราเร่งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งผมใช้ดูก็สัมผัสได้จริงๆครับว่า มันมีอัตราเร่งขึ้นมาคือเร็วมีลักษณะที่เร็วกว่า optical เล็กน้อยคือ optical เนี่ยเหมือนแบบ หยุดหนึบๆนะครับผมแต่ว่าเลเซอร์เนี่ยจะไปแบบ จะไปแบบเลื่อนๆนิดนึงนะครับผมคือไปแบบลักษณะพลิ้วๆอะครับ เมาส์มันจะเร็วกว่า optical นะครับผมอันนี้คือจุดที่ผมสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผม ในส่วนของการบังคับเมาส์หรือการยิงเนี่ย แล้วก็ในส่วนของการปรับเนี่ยคือ เลเซอร์เนี่ยเขาจะ มีย้อยลงตรงปลายๆนิดนึงอาจอาจจะเป็นเพราะว่าตำแหน่งเลเซอร์ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมเวลาเรา ควบคุมเมาส์เนี่ยถ้าเกิดเป็นเลเซอร์ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยอาจจะเที่ยงตรงกว่านี้เล็กน้อยนะครับผม อันนี้คือมันจะเลื่อนเล็กน้อย มันจะไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ ก็ถ้าให้ผมฟันธงโดยรวมเนี่ย Optical น่าจะอยู่ในในลักษณะที่ตอบโจทย์กว่ากับการใช้งานเจ้า Medusa ตัวนี้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้า Epic Gear MeduZa ตัวนี้นะครับผมก็คือ ถือได้ว่าเป็นเมาส์ รุ่นแรกๆหรือว่าแบรนด์แรกๆนะครับผมที่เขาตัดสินใจที่จะทำออกมาในในส่วนของ Dual Sensor Mode นะครับผมเป็น Dual Sensor ที่เราสามารถเลือกปรับได้เองนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของที่เขาทำมาเป็นที่เรียกว่า เอช ดี เอส ที หรือว่า Hybrid Dual Sensor Technology นะครับผมก็คือเป็นเทคโนโลยีของเขาเอง จากทาง Epic Gear นะครับผม ก็จากที่ผมจากที่ผมได้อธิบายไปในขณะที่เล่นก็คือ Optical เนี่ยเขาจะออกแนวแบบว่า ค่อนข้างที่จะนิ่งเล็กน้อยเออนิ่งนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะมีการอ่านค่าหรือว่า lift เนี่ยในระยะที่ค่อนข้างสูงนะครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดให้ผมประมาณนะครับผมก็น่าจะประมาณ ประมาณนี้นะครับผมที่เขายังอ่านอยู่
นิ้วหนึ่ง
ใช่ครับประมาณนิ้วหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นเลเซอร์เนี่ยจะมีอัตราเร่งเล็กน้อยแต่ว่าเลเซอร์เนี่ยเราสามารถที่จะปรับ อ่าระยะของลิฟต์ได้คือจะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบนะครับผมที่เห็นใน driver นะครับผม โอเค ก็สำหรับเจ้าอ่า Epic Gear MeduZa เนี่ยก็เป็นเมาส์ที่เรียกได้ว่าออกแบบเทคโนโลยีมาค่อนข้างล้ำเลยทีเดียวก็สำหรับใครที่ชอบหรือว่าสนใจนะครับผมก็น่าจะสาสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วๆไปในในเร็วๆนี้นะครับผมโอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ความรักบอกตรงๆว่าฉันเองยังไม่พร้อมที่จะเอาใจใส่